โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในรายการ Minecraft Challenge นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมานะคะ ก็ปรากฏว่าได้ไอเดียเจ๋งๆมาอีกอันนึงค่ะทุกคนก็คือเป็นห้ามเจอหมาป่านะคะ หรือว่าน้องหมานั่นเอง แต่ถ้าบุ๋มเจอกระต่ายชนะนะคะ ซึ่งคอมเมนต์นี้บุ๋มก็เห็นหลายคนเสนอมานะคะ จากคลิปก่อนๆเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ทำสักทีสำหรับวันนี้ก็จะมาทำแล้วกันนะคะทุกคนมา แล้วก็มาเริ่ม world ใหม่ เอาเป็นชื่อน้องหมานะคะ dog แล้วกันนะอ่ะ dog แล้วก็ไปกับโหมด hardcore เช่นเคยนะคะ ก็มาดูกันว่าบุ๋มจะสามารถทำสำเร็จหรือเปล่านะคะทุกคน <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะบางทีกระต่ายกับน้องหมาป่ามันก็ชอบอยู่ biome เดียวกันไงทุกคน ถ้าบุ๋มเจอหมาก่อนก็คือนั่นแหละแพ้ไปนะคะ เดี๋ยวขอเปิด shader แป๊บนึงนะ โอเค เกิดมาพร้อมกับตอนเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวเรารีบตัดไม้รีบอะไรกันก่อน แล้วก็ออกเดินทางตามหาน้องกระต่าย อุ้ย จริง ๆ กระต่ายใน biome ทะเลทรายก็มีไม่ใช่หรอ ใช่ไหมงั้นต้องรีบแล้วค่ะทุกคน เผื่อเราจะชนะภายใน3 นาที เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ เราทำอุปกรณ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ปึ๊บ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  เดี๋ยวขุดหินก่อน ตอนนี้ได้มา12 อุ๊ย ข้างในมีถ่านหินด้วยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะบุ๋มขึ้นไปทำอุปกรณ์หินก่อน แล้วเราลงมาเอาถ่านหินด้วยดีกว่านะ ชีวิตเราก็จะได้ไม่ต้องมืดอีกต่อไปนะคะทุกคน ปึ๊บ โอ้โห ข้างในนี้มันเหมือนเป็นน้ำบาดาลหรืออะไรสักอย่างเลยทุกคน บางคนบอกอยากให้พี่บุ๋มทำห้ามเจอถ่านหินจริงๆบุ๋มเคยทำแล้วนะคะทำเป็นคลิปแรกของรายการนี้ซะด้วย ก็บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นกัน <laughs> เพราะว่ามันลงไปนานมากๆแล้วนะคะ แต่บุ๋มเคยทำแล้วนะ เดี๋ยวขอเวลาขุดสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน มาออกไปกันดีกว่า ต้องรีบ เกลียดเวลาแบบเราลงน้ำแล้วมันช้าทุกคน กระต่ายเนี่ยมันน่าจะมีนะบุ๋มว่านะ ตามทะเลทรายใช่ไหม มันมีทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงทำอันนี้ก่อน จะได้ตัดไม้เพิ่มด้วย ออกมา ตอนนี้ก็ได้ไม้มาสักนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันก่อนดีกว่า ซึ่งบุ๋มมีเซนส์ว่าในทะเลทรายตรงนี้มันต้องมีไอ้เจ้ากระต่ายเลยแน่ค่ะทุกคน คือที่แรกบุ๋มมันจะไปตามหาตามไบโอมแบบว่านี่ไงทุกคน เจอกระต่ายจริงๆด้วย ในที่สุดคลิปนี้ชนะไปนะคะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วบุ๋มรู้สึกว่ามันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดแน่นอน เดี๋ยวลองตามหาดูนะคะว่าจะมีจริงๆหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเหมือนไบโอมทะเลทรายขนาดใหญ่ มันต้องมีพีระมิดสิถูกต้องไหม เฮ้ย ตรงนั้นมันอยู่ได้ยังไง มันน่าจะโหลดยังไม่เสร็จนะคะทุกคน ก็ตกใจกันไปนะเนี่ย ถ้าหมูไม่ได้โชคดีเกิดมาในไบโอมเนี้ยมันคงจะไม่เจอง่ายแบบนั้นนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ก็คือหิวมากนะคะทุกคน โอ้โหกระต่ายเยอะมากบอกเลย เจอกระต่ายแบบนี้แล้ว เราต้อง ไปทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับกระต่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้บุ๋มปิ๊งไอเดียสร้างบ้านกระต่ายขึ้นมาบางคนบอกอุ้ยโหคลิปนี้พี่ไม่มันเลยอยากชนะเร็วเกินไป พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> ชนะเร็วมากๆเลยอะค่ะทุกคน ก็คลิปหน้าขอยากๆหน่อยละกันนะคะ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะ คลิปนี้ก็นึกว่าจะยากนะแบบอาจจะต้องไปไบโอมไม่สนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็ มาสร้างสรรค์งานศิลปะของเรากันดีกว่า <laughs> เราไม่ต้องทำใหญ่นะคะ เพราะว่าทำใหญ่ไปก็ไม่รู้มันจะ ไอ้นี่หรือเปล่า มันเป็นหน้ายังไงนะกระต่ายอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> บางคนบอกว่าไม่มีความใกล้เคียงเลยอย่าเพิ่งตัดสินนะ นี่น้องกระต่ายของเรานะ ตรงนี้จะเป็นจมูกของน้อง ทุกคน เอาตาของน้องจะอยู่ตรงนี้ ไม่มีไม้ขาวแถวนี้เลยอ่ะ เราจะเป็นต้องใช้อ่ะ เดี๋ยวบุ๋มลองวิ่งดูรอบๆแถวนี้เผื่อมีไม้สี <laughs> มันมีแต่สีส้มมาประเด็น <laughs> เฮ้ยมันก็สีส้มแล้วก็แบบใช้แบบปอกเปลือกเอาแล้วกันนะคะ หรือว่าเราจะใช้สิ่งนี้ทำแบบนี้แทน โอ้ <laughs> น้องไม่เหมือนกระต่ายสักเท่าไหร่นะเนี่ย น้องน่ากลัวแปลกๆเฮ้ยนี่ไงน่ากลัวคูณ2ไปอีกนะคะ แล้วตรงนี้ก็ เอาแบบนี้ละกัน บางคนเริ่มจะงงบุ๋มก็เริ่มงงเหมือนกันนะคะ ว่าทำอะไรอยู่มันหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกระต่ายหรอกแต่แบบ เราคิดว่ามันได้มันก็ต้องได้ทุกคน <laughs> ถ้าเราคิดว่ามันได้มันได้เสมอ อ่ะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น เราจะทำเป็นหัวน้อนกระต่ายนะคะ โอ้โห ชึบชึบโอเค แล้วก็วางอย่างนี้มา เฮ้ยทุกคนบุ๋มว่ามันได้นะ มันมีความเป็นกระต่ายอยู่นิดนึง ถึงมันจะไม่ใช่กระต่ายแบบ สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ อุ้ยไม้หมด <laughs> ตัดไม้แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยอาหารบุ๋มคือจะหมดแล้ว ต้องปิดชีพน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษโอเค เฮ้ย พอดีมี8อันค่ะ <laughs> ประทังชีวิตได้ให้น้องต้องทำเตาเผานะคะ แล้วเราก็เผาอันนี้อ่ะ ระหว่างนี้ก็ตัดไม้รอแล้วกันนะคะทุกคนคลิปนี้สั้นจริงๆอ่ะทุกคน <laughs> คราวหน้าต้องเพิ่มความยากเข้าไปอีกแล้วแหละบุ๋มว่านะ อยากกินอันนี้แป๊บนึง ไปหมดเลยตรงนี้ก็ทำเป็นประตูไม่ใช่ประตูสิเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยหน้าต่างนะคะเดี๋ยว ต้องทำให้ทุกคนดูนิดนึงนี่ แล้วน้องก็จะมีความเป็นหูกระต่ายนะคะซึ่งบุ๋มก็คิดไว้แล้วนิดนึงแต่ว่าต้องใช้ไม้เพิ่มหน่อยนะคะ โอเค มาทำสิ่งที่เรากำลังพูดถึงดีกว่า ก็เอาดินมาวางเป็นไอ้นี่ก่อนนะคะทุกคน หูน้องเอาไว้ประมาณตรงนี้เลยแล้วกันนะ ได้ไหมแค่2ก็น่าจะพอแหละมันสูงไปเนี่ย บุมรู้แหละทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ใส่สีส้ม ปึ๊บแบบนี้ ก็ฝั่งนี้นะคะ1 2 3 4ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเก็บนะคะนี่ไงบุ๋มบอกเลยว่ามัน easy จริงๆแมป แมป บ้านกระต่ายของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวบุ๋มเขาไปตัดไม้โอ๊กมาทำพื้นบ้านก่อนนิดนึงแล้วกันคือแบบ ก็แป๊บเดียวอะนะทุกคนคลิปนี้คือจบง่ายเกิน <laughs> ง่ายเกินไปทำใจไม่ได้ <laughs> คลิปหน้าต้องขอความยากเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะ อ่ะ20บล็อกพอหรือเปล่าเนี่ยก่อนอื่นก่อนใดก็คือเราควรจะทำสิ่งที่เรียกว่า ท็อตก่อนนะคะ ปักไว้ปักไว้ แล้วก็ทำประตูด้วย ประตูไม้โอ๊ก ปิ๊บนี่แล้วก็เปลี่ยนพื้นทั้งหมดนะคะเดี๋ยวขอทำอุปกรณ์ใหม่กัน ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะบุ๋มอยากจะได้ไม้เพิ่มมาต้องตัดไม้ก่อน แล้วก็ต้องการแกะด้วยนะคะเดี๋ยวเอามาทำเตียงนอนไม่งั้นภารกิจไม่สมบูรณ์แบบนะเนี่ย มีบ้านกระต่ายแล้วก็อู้เดี๋ยวมันบุ๋มเห็นฟักทองแถวๆนี้จำได้นี่ไง ไอ้เต้าฟักทอง ระวังไว้แล้วก็ มันต้องใช้กรรไกรหรอโอ้เศร้าอ่ะทำไม่ได้วางไว้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรากินอาหารแล้วก็ออกไปตามหาน้องแกะกันดีกว่าทุกคน บุ๋มเชื่อว่ามันอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้หรอกเชื่อว่านะ <laughs> แต่ไม่รู้มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้โหนี่ไง แกอยู่ข้างหน้าโอ้โหคลิปนี้ดวงดีจัดๆนะคะทุกคน ไม่เคยมีคลิปไหนดวงดีขนาดนี้โอเคเสียงเดียวคือยังไม่ได้เจอพีระมิดแค่นั้นแหละถ้าเจอพีระมิดนี่คือดวงดีคูณ2นะคะบอกเลย แกอีกตัวนึงล่ะนี่ไงฟุบปุ๊บปุ๊บนี่โอ้โหฝั่งนู้นอีกเยอะเลยค่ะไปรีบกลับรีบกลับโอ้โห <laughs> หูกระต่าย <laughs> ดูหูของน้องสิโอ้โหเดี๋ยว มีเสียงโอ้โห ทำไมพวกเจ้าต้องอยากรังแกเราขนาดนั้นนะ จะบับโอ้โหโอ้โหยิงขนาดนี้เข้ามายิงข้างในเลยไหมหืม ปึ๊บ นอนค่ะ เช้าแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศสดชื่นโอ้ย นี่ยังไม่หยุดยิงอีกเหรอมาเจอกันหน่อยไหนไหน มือแม่นปืนอยู่ตรงไหนโอ้โหลงน้ำไปซะละ ยังเจอกันหน่อย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยโอเค ดูบ้านกระต่ายของเราสิคะ <laughs> มันไม่น่ารักตรงไหน มาเดี๋ยวบุ๋มลองไปวิ่งหาสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดดูหน่อยแล้วกันนะคะทุกคนเรารู้สึกว่ามันต้องแบบมันเหมือนจะมีอะแต่แบบอีกนิดเดียวทุกคนเราต้องหาให้มันเจอหน่อยแล้วกันโอ้นี่ไงทุกคนพีระมิดจริงๆด้วยโอ้โหบุ๋มก็ว่าอยู่เป็นชั้นๆนะบอกแล้วว่าคลิปนี้โชคดีคูณ2นะคะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าไปดูซะแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยคือแบบปกติไม่ดวงดีขนาดนี้นะคะก็คลิปหน้าอยากให้บุ๋มทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวขอสำรวจพีระมิดก่อนจบคลิปนิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วนานๆทีเจอเนี่ยขนาดบุ๋มเอาชีวิตรอดปกติที่เล่นอยู่อะเอาตรงนั้นบุ๋มยังไม่ได้เจอพีระมิดเลยนะคะ เนาะ ยังไม่เจอพีระมิดเลยจริงๆ <laughs> แล้วควรจะค้นหาน้องบ้างนะ มาดูกันว่าข้างล่างมีอะไร ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห มีสมุด enchant นะคะโหมีอีก โอ้โห มีเพชรด้วยมีอันนี้ ของดีจัดโอ้โห emerald หนังสือเยอะมากค่ะ นี่เป็นหนังสือ enchant เลยนะโอ้โหโอ้โห ว้าวของดีมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงคลิปนี้บุ๋มบอกแล้วบุ๋มไม่ได้มาธรรมดาบุ๋มมากับดวงค่ะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันสำหรับวันนี้แล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจุ๊บจุ๊บ